สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม ปี 2024 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลอาเซียนคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีฟิลิปปินส์จะพบเมียนมา และเวลา 20 นาฬิกาอินโดนีเซียจะพบกับลาว ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐสปอร์ตนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 6 เวลาเที่ยงคืน 45 โรม่าจะพบสปอร์ติ้งบรากา คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 ฮอฟเฟนไฮม์จะพบ FCSB วิตอเรียเพลเซนจะพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 มัลโม่จะพบกาลาตาสไลยูนิยองแซงกิรุสจะพบกับนิส คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 4 PAOK ซาโลนิกาจะพบเฟเรนซ์วารอส โอลิมเปียกอสจะพบเทเวนเต้ ลูโดโกเรตรัสกราจะพบอาซัดอักมาโบโดกลิมจะพบกับเบซิกตัก เวลาตี 3 FC ปอร์โตจะพบมิดทิแลนด์ มาคาบี้เทลอาวิฟจะพบรีการ์ด อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมจะพบลาซิโอ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 เอลบอกจะพบคาราบัก สลาเวียปรากจะพบอันเดอร์เลช เรนเจอร์จะพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 เรอัลโซเซดัดจะพบดินาโมเคียฟ และโอลิมปิกลียงจะพบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โปรแกรมฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 20 นาฬิกาไวกิงเกอร์เรยาวิกจะพบเยอร์กาเดน เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีแอสตานาจะพบกับเชลซี คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โคเปนเฮเกนจะพบกับฮาร์ต ดินาโมมินสจะพบกับลาน อิสตันบูลบาซาเซเฮียจะพบไฮเดนไฮม์ เปโตรคุปจะพบเรอัลเบติส โนอาจะพบอาโปเอลนิโคเซีย ฟิออเรนติน่าจะพบกับ LASK ลิน ลีเกียววันซอจะพบกับลูกาโน HJK เฮลซิงกิจะพบกับโม โอลิมปิยาจะพบเซคันบลุก เวลาตี 3 โอมาเนียนิโคเซียจะพบราปิดเวียนนา ปาฟอสจะพบเซลเย่ เดนิลเซนจะพบพานาธิไนกอส เซนกันเลนจะพบวิตอเรียเกมาไล เกนจะพบบัคคาโทโพลา แชมร็อกโรเวอร์จะพบบอลบัญญาลูกา และมาลาดาโบเลสบลัสจะพบกับยาเกโลนีเบเลสตองนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ